ค่ะวันนี้นะคะเรามาพบกันวันศุกร์นะคะ วันนี้นะคะเด็กๆครูแต้วนะคะ จะให้เด็กๆเปลี่ยนวิชาเรียนบ้างค่ะ เราจะมาเรียนวิชาศิลปะนะคะ วันนี้เด็กๆคะครูแต้วอยากให้เด็กทำหมวกแกะค่ะ แต่วิธีการทำมีอะไรบ้างง่าย ๆเลยนะคะ ผู้ปกครองไม่ต้องเสียตังค์ซื้ออะไรเลยค่ะ เอาของใช้ที่บ้านนะคะ มาทำเป็นแบบน่ารักนะคะน่ารักน่ารักนะคะ เพื่อเปลี่ยนวิชาบ้างนะคะ เราจะมาฝึกกล้ามเนื้อมือในการพับผ้าพับอะไรบ้างนะคะ วันนี้ครูแต้วมีวิธีการทำหมวกแกะนะคะครูแต้วก็เขียนบนกระดานแล้วว่าขั้นตอนการทำหมวกแกะทำยังไงนะคะ อันดับแรกนะคะเอาวันนี้ครูแต้วจะแค่บอกให้เด็กเตรียมอุปกรณ์นะคะ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะมาทำด้วยกันนะคะ อันแรกผู้ปกครองก็ให้เด็กเตรียมผ้าหนึ่งผืนนะคะ เป็นผ้าขนหนูชิ้นเล็ก ๆ ก็ได้นะคะ เป็นผ้าเช็ดหน้าค่ะหนึ่งผืน ต่อไปขั้นตอนที่ 2 ให้เราพับเข้าหากันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะคะ ขั้นตอนที่ 3 เราก็จะพับจากปลายผ้าเช็ดหน้านะคะ ทั้งสองด้านให้เป็นม้วนๆแบบนี้นะคะ ขั้นตอนที่ 4 เราจะได้เป็นหมวกแกะแล้วค่ะ ส่วนขั้นตอนที่ 5 ก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นหมวกแกะนะคะสำหรับไว้ใส่น่ารักน่ารักนะคะทำให้เด็กๆเนี่ยลองเปลี่ยนกิจกรรมในการทำนะคะ แล้ววันศุกร์เราก็จะเจอเป็นวิชาศิลปะกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ วันนี้ครูแต้วชวนครูจุ๊บมาด้วยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะครูแต้วก็เอาครูจุ๊บนะคะ มา ทำขั้นตอนการพับผ้าหมวกแกะนะคะ ครูจุ๊บคะวันนี้เราจะเริ่มทำนะคะ โดยการเด็กๆคะวันนี้ครูแต้วกับครูจุ๊บก็เตรียมอะไรคะครูจุ๊บ
เตรียมผ้าขนหนูนะคะหนึ่งผืนมาเลยแล้วก็
ไม่ต้องเป็นผืนก็ไม่ต้องใหญ่มากใช่ไหมคะเพราะว่าเราจะได้สวมหัวพอดีนะคะ
ใช่ค่ะแค่นี้พอ
อันดับแรกนะคะ ให้เด็กคลี่ผ้าออกแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็วางไปที่โต๊ะแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำไงต่อคะครูจุ๊บ
ค่ะ แล้วก็พับเข้าหากันเลยนะคะ
ครูแต้วก็จะทำตามครูจุ๊บนะคะ พับเข้าหากันค่ะ ไปเคลื่อนครึ่งแผ่นใช่ไหมคะ
ครึ่ง ใช่ค่ะแค่ครึ่งหนึ่งแล้วก็พับด้านหน้านะคะจับด้านหน้ามาแล้วก็พับเข้าหามาด้านหลังนะคะ
ให้ซ้อนกันเป็นแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ซ้อนกันนิดหน่อยนะคะ ค่ะ จากนั้นทำยังไงต่อคะครูจุ๊บ
แล้วก็นี่นะคะจับปลายขึ้นมาแล้วก็ม้วน
นี่นะคะ เราก็จับปลายขึ้นมาแล้วก็ม้วนนะคะ
ม้วนเข้าหากันเลย
นี่เด็กๆก็ค่อยๆทำไปนะคะ ผู้ปกครองก็สามารถช่วยได้นะคะ เพราะว่าน้องๆอาจจะพับยังไม่ค่อยเป็นนะคะ เราก็แนะนำได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้เสร็จข้างแล้วใช่ไหมคะ อีกข้างหนึ่งใช่ไหมคะครูจุ๊บ
อ่า ใช่ค่ะแล้วก็ทำให้เหมือนกันนะคะทั้งสองข้างแล้วก็พับให้เท่ากันนะคะ
ค่ะ เราก็พับให้เท่ากันนะคะ จุ๊บนี้ก็ นี่
นี่
สองข้างเท่ากันแล้วเด็กๆก็พับให้มัน
เอาให้พอหัวตัวเองอะค่ะ
ศีรษะค่ะคุณจุ๊บศีรษะนะคะ
ค่ะ ศีรษะนะคะนั่นแหละค่ะ
ทีนี้เราก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมคะ
นี่เสร็จแล้ว
ของครูแต้วสีแดงนะคะทีนี้เรามาลองใส่ศีรษะกันค่ะ
ใส่ศีรษะ
ของครูแต้วน่ารักมากเลยค่ะครูจุ๊บ
ตัวเองเลย นี่นะคะก็จะได้แบบนี้นะคะเป็นไงคะน่ารักไหมคะ
อันนี้นะคะมันจะเป็นหมวกซาวน่าของญี่ปุ่นนะคะเวลาเขาไปซาวน่าเขาก็จะใส่นี้แต่คนไทยใน TikTok ใช่ไหมคะเขาจะทำเป็นหมวกแกะแบบนี้นะคะง่ายๆนะคะแล้วอย่าลืมนะคะเด็กๆส่งคลิปนะคะวิธีการทำมาให้ห้องครูแต้วและห้องครูพาด้วยนะคะแบบนี้เลยนะคะแล้วแต่นะคะผู้ปกครองก็ช่วยเด็กๆได้นะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ